สวัสดีครับ บ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บครับ
สวัสดีครับ
ครับ มื้อนี้บ่าวเบี้ยวกับพรานศักดิ์ก็สิพาพี่น้องไปหาใส่ไอ้บ่วงหนูเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่ครับ อุปกรณ์ของพรานศักดิ์ครับผม เพราะว่าช่วงนี้ข้าวก็เริ่มมันถอก เริ่มมันเนาะครับเนาะถ้ามันยังก็เลย
ครับ
ข้าวเริ่มมันครับ หนูมันอาจจะใหญ่เนาะครับเนาะ ใส่ใหญ่ หาใส่หนูออกจากข้าวนำเนาะครับ
<laughs>
ไปครับ เดี๋ยวตามพรานศักดิ์ไปเลยครับพี่น้อง <laughs> ไปครับ หาคลองหนูเนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้พรานศักดิ์เพิ่นก็เลาะหาไอ้คลองหนูเนาะครับเนาะ คลองที่ว่าทางหนูแล่นเนาะครับเนาะ หาคลองหนูแล้วเราก็ใส่ตามคลองเพิ่นนั่นแหละครับ ใส่หนูออกจากข้าวนำเนาะครับ <laughs> บรรยากาศช่วงหัวแลงครับผม นี่ครับ โอ้ นะครับพี่น้อง อันนี้เป็นผักกันธรรมชาติครับ ผักกะแยงครับผม นี่ครับ หอมผักกะแยงนะครับผม <laughs> บุ้ย ให้มันได้กบนะครับ อ่อมใส่กบนี่สุดยอดเลยนะครับ หอมนะครับพี่น้อง
หลังแรกแหกหมานเนาะ
เอา พรานศักดิ์กับพ้อคลองหนูแล้วครับ นี่ครับ หลังแรกแหกหมานครับผม นี่ครับ คลองเพิ่นจะประมาณนี้ โอ้ นี่ครับ ทางเพิ่นเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ข้าวก็เริ่มมันแล้วเนาะครับ ข้าวเริ่มมันละ นี่ครับผม พรานศักดิ์เพิ่นสิใส่
เป็นยามเด็กเนาะ บ่าวเบี้ยว
ใส่อันตามทาง ว่าไงคือตามคลองตามทางเพิ่นนี่แหละครับ ห่างหนูออกจากข้าวนำครับ ข้าวก็เริ่มเขียวละ ปีนี้อันข้าวนาท่งอันได้ก็มีแต่หญ้านะครับพี่น้อง หญ้าเกิดแทรกข้าวหลายครับปีนี้ ของพรานศักดิ์ก็เกิดหญ้าเกิดหลายๆ ก็จะได้ตัดออกนำเนาะครับเนาะ ตัดหญ้าออกไปนำ
บ่ค่อยตกเนาะ
แม่นครับผม นี่แหละครับ ฝนก็บ่ค่อยตกครับ ตกก็ตกน้อยๆนะครับ ฝนก็ได้ ฝนน่ะตกดูอยู่ครับ แต่ว่าตกบ่แรงจังซี่นะครับ ตกเรื่อยๆนะครับ ฝนก็ได้ ตกบ่แฮง นี่ครับ น้ำไฮ่นาบ่มีเลยครับพี่น้อง แห้ง หนูมันก็สะดวกเลยนะครับ หาเลาะกินข้าว <laughs> มื้อนี้เราก็หาเลาะใส่บ่วงเนาะครับเนาะ ใส่บ่วงหนู โอ้ บรรยากาศดีดีครับ ช่วงหัวแลง อยู่ไฮ่อยู่นานี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หลังที่สองครับผม อันนี้จะเป็นค้างอันของหนูเนาะครับเนาะ นี่ครับ พรานศักดิ์เพิ่นก็สิใส่ดักทางเพิ่นไว้แล้วครับ น้ำบ่มีพร้อมบัดนี้ เพิ่นมีทางกัดเข้าแล้วครับ หนู ครับ พรานศักดิ์เพิ่นก็ใส่เครื่องหมายไว้พร้อมนะครับผม ถุงยางมัดไว้นำกอหญ้านะครับ ที่เราใส่ไว้ตรงใด สั่นนี่ถิ่มเลยครับพี่น้อง จำบ่ได้แท้ๆ หนูนี่มันก็ฉลาดเด้นะครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเพิ่นทางเพิ่นนะครับ เพิ่นเฮาไปเหยียบมันทางเพิ่นปุ๊บเนี่ยเพิ่นบ่มาเลยเด้นะ <laughs> แม่นบ่ครับพันศักดิ์ครับ
แม่นครับ
เนี่ย ถ้าเกิดว่าเฮาไปเหยียบมันทางเพิ่นเนี่ย กอหญ้าแค่ผิดปกตินี่เพิ่นก็บ่แล่นแล้วนะครับพี่น้อง เราต้องข้ามตรงที่ทางเพิ่นแล่นนะครับ นี่ครับพี่น้อง พันศักดิ์ว่าไฮ่นี่นี่หนูเพิ่นแล่นหลายทางเนาะครับเนาะ เพิ่นก็สิห่างดักไว้หลายๆทางเอาครับ <laughs> สิลงหลายหลักแน่เนาะครับ ครับ สำหรับอันไฮ่นี่
หนูมันบ่มีน้ำมันไปได้ทุกไฮ่เนาะ บ่าวเบี้ยว
ครับ
มันก็ไปได้ทั่วทุ่ง
เพราะว่าน้ำเพิ่นบ่มีจักไฮ่เลยนะครับพี่น้อง แห้งหมดเลย
กว้างเนาะ
หนูเพิ่นมีทางแล่น <laughs> นี่ครับ เราต้องดักไว้หลายๆทางเอาครับผม พันศักดิ์ก็เพิ่นก็หากินได้ทุกรูปแบบเนาะครับเนาะพี่น้อง ตั้งแต่ที่เราไปหาที่ว่าบ่ได้ก็เนื่องจากว่าอันธรรมชาติเพิ่นก็ยังบ่ค่อยเป็นช่วงนะครับ หาปลาคันถืกช่วงได้ก็โอ้ติดจนปลดบ่ไหวพุ้นล่ะครับพี่น้อง ปลามองก็ได้ปลาขาว ช่วงนี้ก็ถือว่าเขาเริ่มมันเนาะครับ กับพันศักดิ์เลยว่าลองมาใส่เบิ่งนะครับ เนื่องจากที่ใส่ไปรอบนั้นก็บ่ได้เนาะครับเนาะ บ่มีหนู แต่ช่วงนี้เขาเริ่มมันละ ลองมาใส่เบิ่งครับ เพราะว่า
ครับ หาอยู่หากินไว้
ครับผม
บ้านนาเฮาเนาะ
คาดหวังบ่ได้ครับผม หาอยู่หากิน
แต่ก็บ่ค่อยได้หานะครับ อาจจะบ่เซียนปานใด
ครับ อาจจะบ่ค่อยเซียนปานใดเนาะครับ แต่ว่าก็พอหาอยู่หากินได้นะครับพี่น้อง นะครับ แห้วพันศักดิ์เพิ่นก็เฮ็ดสร้างขึ้นมาเองนะครับ นะครับนะ พอดีเลยครับ 30 กว่าหลัง ใส่พอดี เป็นตกดินแล้วก็มืดพอดีเนาะครับเนาะ พุ่นละครับ เดี๋ยวถามมาลุ้นกันตอนยามพุ่นละครับ บัด <laughs> ใส่หมดก่อนเนาะครับ ครับพี่น้อง ใส่จนหมดแล้วนะครับ
มืดแล้วนะครับ
ครับผม อันนี้ก็สิใส่ไว้เนาะครับ พันศักดิ์ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าพุ่นละครับพี่น้อง ค่อยจะได้มายามนะครับเนาะ เพราะว่ายามกลางคืนคือสิบ่กล้ามายามนะครับพี่น้อง หญ้าฮกครับ
หญ้าฮกเนาะ
ครับ เสี่ยงกับอันนั่นนะครับเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้า เดี๋ยวพาพี่น้องมาลุ้นนำกันเนาะครับ ครับ อันนี้ก็สิกลับบ้านแล้วครับ หากินข้าวกินน้ำแล้วครับ บัดนี้พี่น้อง ไปครับผม
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับเนาะ
สวัสดีครับ
ครับ <laughs> มื้อนี้บ่าวเบี้ยวกับพันศักดิ์ก็พาพี่น้องมายามแห้วหนูนะครับ ครับ หลังจากที่ใส่ไปเมื่อวานนะครับเนาะ ว่าสิเป็นจังไดนะครับ
<laughs>
ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงเช้านะครับ โอ้ แดดเพิ่นขึ้นไวๆนะครับมื้อนี้ <laughs> ไปครับผม เดี๋ยวเราไปยามแห้วนำกันเนาะครับ ว่าสิหมานบ่เนาะครับเนาะ
ถืกบ่เนาะบ่าวเบี้ยว
โอ้ย สิได้หนูพอได้อ่อมบ่เนาะมื้อนี้ <laughs> ครับ ไปลุ้นนำกันเนาะครับ เมื่อวานกับพันศักดิ์มาใส่ไว้ช่วงหัวแลงนะครับผม นี่แหละครับ บรรยากาศ ซุมื้อนี้ก็แดดออกไวๆ เลยครับ มื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใสครับ บ่มีเมฆเลยครับมื้อนี้ พายุสงสัยออกแล้วเนาะครับเนาะ หมู่บ้านนี้ยังสีครึ้มๆ อยู่นะครับ มาครับพี่น้อง หลังแรกแหกมัน
บ่ลั่นเลยบ่าวเบี้ยว
หลังแรก หลังแรกบ่ต่ำเนาะครับเนาะ โอ้ หนูบ่ต่ำเลยครับผม บ่เป็นหยังครับ เฮาลุ้นกันไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ ว่าสิได้บ่ เพราะว่าแห้วเฮาก็มีอยู่ประมาณ 31 หลังนะครับนะ 31 หลังก็คิดว่าบ่น่าจะพลาดนะครับ อย่างน้อยก็ขอให้ได้จักโตนะครับเนาะ <laughs> พอได้อ่อมได้ปิ้งนี่นะครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวเบี้ยวกับพรานศักดิ์กันด้วยนะครับ หลังนี้เป็นจั่งใดเนาะครับ
หนูบ่ผ่านนะบ่าวเบี้ยว
ทางนี้ก็หนูยังบ่ต่ำนะครับนะ
หนูเป็นมาจากบ่วงบ่นะบ่าวเบี้ยว
โอ้ หางมือแรกบ่ต่ำเลยเนาะครับเนาะ พู้นนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นคลองหนูเลยนะครับ หนูเพิ่นแล่นอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นหลบบ่วง <laughs> เพราะปานเพิ่นรู้
แห้วยังบ่ดีดเลย
ครับผม นี่ครับ แห้วเฮายังเป็นบ่วงคือเก่าอยู่นะครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง <laughs> เป็นไงครับ พรานศักดิ์ครับ <laughs> ตอนนี้ก็ยังวันได้นะครับเนาะ บ่าวเบี้ยวกับพรานศักดิ์อะ ยามมาประมาณใกล้เบิดแล้วครับ แห้วก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเฮาลุ้นกันไปอีกครับ เพื่อฟลุกเพื่อได้นะครับเนาะ ถ้ามันพาแห้วไปแล้วปะครับ หลังเนี่ย นี่นะครับ บรรยากาศเช้าๆ นะครับเนาะ แต่แดดเพิ่นออกทรงกันสวยนะครับเนาะ เดี๋ยวหาแห้วซอยพรานศักดิ์กันเนาะครับ โอ้ พี่น้อง นี่ครับ
งามแท้เลยครับ
พรานศักดิ์หนูบ่ได้ครับ แต่ว่ามาเห็นต้นผักกะแยงครับ งามคักครับ พุ่นน่ะ ป๊าดติโท คันหลายๆ นี่เก็บไปขายในหมู่บ้านก็ขายได้เด้นะครับพี่น้อง ผักกะแยงนี่
ปาดเอาบ่ครับ
ถอนเอาเลยก็ได้ครับ เอามีดปาดเอาก็ได้ครับ โอ้ มึงได้กบเด้เนาะพี่น้อง มึงผักกะแยงครับ
งามเนาะ
ป๊าดติโท อ่อมใส่ผักกะแยงนี่ อ่อมใส่หนูได้บ่เนี่ยครับ พรานศักดิ์ครับ
ได้ครับ
โอ้
สักว่าน่าจะหอมดีนะ
อ่อมใส่หนูใส่กบนี่ได้คือกันเนาะครับเนาะ เอา เดี๋ยวเอาผักกะแยงไปก่อนครับพี่น้อง หนูยังมันได้อยู่ครับ ให้เก็บผักกะแยงไปนำเนาะครับเนาะ เพิ่นเห็นเพิ่นยืดเพิ่นงามก็เอาห่อไปนำ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ กู้หลักมาได้ใกล้หมดแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
<laughs> หนูยังไม่ได้อีกตัวอยู่นะครับ แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้ผักกระแยงไปก่อนแล้วครับพี่น้อง
ปลาเขากวางบ่ปลาเดียวหนูทางเรียนเนาะมาเห็นแหวกันเลย
เหลืออีกอยู่ประมาณ 3-4 หลังสุดท้ายครับผม ฝากเป็นกำลังใจนะครับ
กินแล้วเพิ่นหลบบ่เนี่ย
ครับมาสักว่าหน้าเพิ่นจะห่างไม้เพิ่นถือกินแล้วเพิ่นอาจจะหลบนะครับเนาะ
เขากวางเนาะ
ครับผม เพราะว่าเฮากับหัวตะห่างมือแรกเนาะครับตามที่จริงแล้วเพิ่นต้องห่าง มือนี่แล้วก็ สองมือครับมือที่สองหมดครับหนูเพิ่นจะไปตำ มือแรกเพิ่นจะตื่นบ่วงนะครับ ตื่นแห้วตื่นบ่วง เป็นไงครับ
ระบาดมาเบี้ยว
ฮะ อู้
ปูอยู่นี่
อู้นะครับพี่น้อง อู้นะครับเป็นตาหลังครับจับเลยครับมัน ยังไม่ตายป่ะนะครับ อู้ อู้เดี๋ยวพันศักดิ์ขึ้นมาครับป้าเปียวเสียว เดี๋ยวเพิ่นจะยานเหมือนกันนะครับเนาะ
มันตายครับ
โอ้โห พันศักดิ์เหยียบเลยครับ โอ้เอามาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วบ้านในพันศักดิ์อ่ะ เอา โอ้เดี๋ยวอยู่สองหลังสุดท้ายครับผม เดี๋ยวครับลุ้นกันครับเดี๋ยวพันศักดิ์เพิ่นกำลัง หาที่โอ้มันสูครับ พี่น้องอาจจะได้ยินเสียงนี้นะครับเนาะก่อเขาจนมุน เป็นพันนะ อ๋อ จังไหนครับมาแล้วครับพี่น้องมัน คุณนะครับโอ้ นี่แหละครับพี่น้อง
ตัวเดียว
ใส่บ่ธรรมดาครับหนูนาเฮาครับ
ครับ
ผม อาติโท ยังบ่ตายพร้อมนะครับคุณนะครับ สดๆพร้อม เอามาแล้วครับเมื่อเนี่ย นี่แหละครับพี่น้องที่มาตามหากันเนี่ยนะครับหนู
ครับ
หนูนาเฮาใส่นี่เลยนะครับพี่น้องขันได้นี่มิตรรุ่นใส่นี่เลยครับช่วงนี้เพราะว่าวันนั้น เขาก็เริ่มมันปาดเบิ่งเขียวเพิ่นเนาะ เดี๋ยวพันศักดิ์เพิ่น จับดีๆกันนะครับเนาะ มาแล้วครับพี่น้องบัดนะ <laughs> โอ้บาเบลว่าสิบ่ได้ยัง เอาจังหน่อยกับตัวหนึงแล้วเนาะครับ นั่นแหละครับ ฝากเป็นกำลังใจให้นั่นนะครับ พี่น้อง นั่นครับโอ้วันแมวหน่อยเนาะวันนี้เนาะ ไงครับ พูดนะครับพี่น้อง ป้าดมันถึก แล้วมาขึ้นเนาะพี่น้องโอ้เบิ่งเขียวมันครับ ปื๊ดมันหนูตัวนี้ครับผม ตัวนี้ครับ
ครับ
ครับเหี่ยวเฮาเหลืออีกหลังเนาะเนี่ยครับ
ใกล้จะเบิดแล้วนะพี่น้อง
เหลืออีกหลังสองหลังนะครับผม ไปครับผมบันไหนมาแล้ว ครับผม มื้อนี้ครับ
ผลงานเฮา <laughs>
ผลงานครับผม หนูใหญ่ตัวหนึ่งนะครับเนาะ เป็นหนูนานะครับผม
ตายแล้วบัดนี้บ่าวเบี้ยว
โอ้ เรียบร้อยเลยครับบัดนี้
คอมัน
ครับผม
หักคอใจ
พอดีก็ได้ผักกระแยงมาพร้อมนะครับเนาะ
เกือบบ่ได้มา เกือบลุย
เหยียบลุยครับ เหยียบวืดครับ นั่นแหละครับพี่น้อง อย่างน้อยเขาก็ยังได้ตัวหนึ่งนะครับเนาะ หาอยู่หากิน ครับ อย่างใดก็ฝากไว้นำด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเบี้ยวกับพรานศักดิ์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวกับพรานศักดิ์ก็ลาพี่น้องส่ำนี้ละครับ สวัสดีครับ